Hello สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาววอนจะพาทุกคน อ่า ไปเบิ่งถนนมอเตอร์เวย์เนาะหรือว่าทางด่วนลอยฟ้าของเมืองไทยที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นแบบใด จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดใดทุกคน ที่สำคัญความยาวเกือบ 200 กิโลเมตรทุกคน โอ้โฮ แค่ได้ยินแค่นี้ก็แบบว่า โอ้โฮ ทึ่งมาก เมืองไทยเฮ็ดได้จั่งใด เพิ่นบอกว่าเมืองไทยกำลังพัฒนา เนาะสาววอนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งว่าประเทศที่กำลังพัฒนานั้นเป็นแบบใด อะนั่นแหละเนาะทุกคนสาววอนก็อยากให้ทุกคนเนาะไปเบิ่งในคลิปเนาะก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปเนาะหรือว่าเจ้าของช่องเนาะบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวเนาะทุกคนที่สาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้อเดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของบ่าวโบได้เลย สาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เห็นได้รู้ไปพร้อมๆกันว่าถนนของเมืองไทยสวยงามขนาดใด ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย Let's go
มันบ่แม่นธรรมดาเลยนี่
ไทยแลนด์เนี่ยท้องนี่
นี่แหละเขาเรียกว่าไทยแลนด์นี่ของแท้นี่ของจริงนี่เบิ่งเอานี่
นี่แหละเนาะว้าว Thailand
มีหม่องจอดรถมีศาลาให้พร้อม
คอยถามแม่เจ้าออนซ่อนอีหลีหรือออนซ่อนอีเหลนนี่เนี่ย
ว้าว
เอาบ่บ่แม่นออนซ่อนเล่นได้ออนซ่อนอีหลีนั่นเลยออนซ่อนอีหลีนี่เบิ่งนี่ศาลาก็ยังมีนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบาท่องออนซ่อนลูกศร
เออ คักอีหลี
ว้าว
ลูกศรบนถนนมาสั่น
โอ้โฮ
นึกว่ามีแต่ในอยู่อยู่ในกรุงเทพ
อื
อ๋อ
ม
อยู่นี่ก็มีนี่แหม
พี่น้องครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องครับ ผมบาวโบสลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
สำบายดีบ่าวโบ้เด้อ
หนุ่มหนาม่นคนปากเซ่ <laughs> พี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้บาวโบยืนอยู่ที่นี่เลย โอ้โหนี่ฮะมอเตอร์เวย์ M6 ทางด่วนลอยฟ้าพี่น้องครับบาวโบมูนี่บริมาผู้เดียวเด้มูนี่บาวโบมากับพี่ชายบาวทองมูนี่เขาจะเห็นคลิปวิดีโอของบาวทองนะเพราะว่าเพิ่นหายหายหน้าหายตาไปโดนไหนได้บาวทองบ่เห็นเพิ่นมาจากเถื่อเอาเอาฟังได้เบามูนี่ก็ถือว่ามาทักทายบาวทองเด้อเพิ่นมา
แม่น
เพิ่นนั่นบ่ได้ออกคลิปไลฟ์แต่พี่น้องเอ้ยนะ
แม่น
ถ้าเห็นคลิปวิดีโอเพิ่นมื้อนี้เพิ่นพร้อมแล้ว
สบายดีบ่าวทอง
แม่น
ในการจะนำเสนอเพิ่นไปสื่อโทรศัพท์มาใหม่เด้
เด้อเนาะ
เออ
โอ
เพราะว่าไอ้เครื่องเก่ามันพังมันเพแล้ว
้ย ฮะ
เพแล้ว
แล้วบ่ได้ถ่ายคลิปบ่
แม่นหายหน้าหายตาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
มื้อนี้ ถ่ายแล้วเนาะ
แม่น
นี่จะเบิ่งนี่ให้ เบิ่งนี่เบิ่งนี่เห็นบ่
โอ้โฮ
แต่ว่าไอ้
นี่หยังล่ะ
ทุกคน
ทางเทิงก็เคยไป
ทางด่วนลอยฟ้า
หลายเที่ยวอยู่แต่ว่า
มื้อนี้
บ่ได้บ่ได้มาไอ้ทางล่างนี่โดนเติบแล้วมื้อนี้
มอเตอร์เวย์ ของเมืองไทยทุกคน
ได้มีโอกาส
สุดยอด
มากับบาโบมาเบิ่งอ่าบรรยากาศอยู่ข้างล่างครับทุกคน
โอ้โฮ
โอ
เป็นอย่างไรข้างล่างเป็นอย่างไรข้างล่างเป็นอย่างไร
้ยมันก็งามอีกแบบ
บ่ธรรมดา
ฮะ
หนึ่งเด้คักอีกแบบหนึ่งเด้
ข้าวอีกแบบหนึ่งข้าวอีกแบบหนึ่ง
แม่น
โอ้โห
กว่าโดนเติบแล้วบ่ได้มา
เอาจะเสียพี่น้องเบิ่งเนี่ย
พุ่นพี่น้องเอ้ยนี่
หันหน้าไปจักหน่อยเนี่ย
เบิ่ง เป้าทุกพี่น้องเอ้ย
อ่
บ่ได้ออกคลิปโดนเติบพี่น้องเอ้ยฝากหน่อยเด้อพี่น้อง
ต้นเติมแล้วหน่อยเนาะ จะว่าฟังนี้ไอ้
ฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางปุ่นแหล้ว
ว้
ไปใส่
พี่น้องไปทางสระบุรี
าว
สระบุรี
โอ
แม่น
อ่
้
แต่ว่ามาทางสระบุรีพี่น้องเอ้ยฝนตกน้ำท่วม
า
โอ้โฮ
มื้อนี้ฝนตกมากับเบาท้องมื้อนี้เนาะ
แม่น
ป๊าด ถนนลอยฟ้าของไทยแลนด์ทุกคน
เบาท้อง มาฟังนี่เบาท้อง
สุดยอดอีหลี
มื้อนี้มีความตั้งใจพาเบาท้องมาเบิ่งถนนเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะไอ้ท้อง
นี่แหละเนาะว้าว thailand
อ่า
เฮาขึ้นไปด้านบนหน่อยเนาะ
แม่น
เฮาจะเห็นทางด่วนด้านบน แต่ว่าวันนี้มาข้างล่าง เห็นข้างล่างไอ้ท้อง
โอ้โฮ
เจ้าเห็นเสาบ่นะ
ป๊าดถูกเสาใหญ่แห้งอีหลี
ว้าว
อ่า
สปอเสาต้นเดียวนะ
ฮะ
เฮ็ดเฮือนได้เป็นหลังพุ่นละมั้ง
สุดยอด
แมนบอหาตัวบอ
มีแต่ปูน มีแต่ปูนล้วนล้วน
หาตัวบอ
ปูนล้วนๆเลย
หาตัวบ่ไอ้าย
เอาเสาบักใหญ่นะมึงตินี่ ต้นเดียว
ใส่ คือว่าทางสันเจ้าคือว่าโผดเบาเหลือแท้
ป๊าโธ่
โอ้โฮ ทุกคนเบิ่งถนนเมืองไทย
มองนี่เป็นทางแยก เป็นทางแยกไปทางไหนตัวนี้
ฮะ
ทางแยกตัวนี้
เป็นทางแยกสิไปทางไหนชัยบาดาลนาย
ทางลุ่มก็แบบมีหลายเลน
อ๋อ ไปใช้บาดาล
นี่คือถนนหมายเลขสองอยู่ที่กิโลเมตรที่ 75ได้บ่าวทองจะเบิ้งนั่น โอ้โห
ป๊าดโธ่
พี่น้องเอ้ยนะ คือแต่ละครั้งแต่ละเทือบาวบกกับบาวทองพากันมาแล้วบ่เคยพากันมายืนเบิ่งอย่างที่จักเทือเลยบ่าวทอง
ป๊า ด
แม่นแม่นมีแต่มีแต่แล่นตลอดเลยวิ่งตลอดบ่ได้ว่าจอดบ่ได้มาเบิ่งแต่ว่ามาเบิ่งโอ้มันก็งามอยู่เด้
เอาถาม ถามจากไหนบ่าวทองเจ้าคิดจังไหนจะเห็นถนนแบบนี้เจ้าคิดจังไหน
โอ้ยแต่ว่า มันคิดจั่งใดบ่
สำหรับสาววอนคิดอยากให้บ้านเรามีแบบ
เออ
มันก็คักแหล้ว
นี้เนาะทุกคน
หน่วยนึกว่าเฉยๆ
บ่ได้เสยได้คักแหล้ว
อืม
คักจังไหนถนนซื่อๆ
แบบเราบ่เคยเห็นเลยเนาะ
เอ้า มันซื่อๆอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ซื่อๆเดะนี่ถนนมันงาม
โอ้โห
มันละเอียดแล้วก็กว้าง
โอ้โห โอ้โห
ยังบ่พอนี่ เบิ่งข้างบนนี่ทางด่วนอีก
ใส่
ทางด่วนนี่แฮ่งคักกว่านี่ อันนี้เป็นทางดินเด้นี่
โอ้โฮ ทุกคนเอ๊ย
เป็นทางดิน
สุดยอดเลย
ตัวนั้นเป็นทางด่วนทางลอยฟ้าแฮ่คัก
ลอยฟ้าหน่อยเนาะ
แม่น
ลอยฟ้านี่คักขนาดได้แล้ว
คักขนาด
ฝากถือให้ก่อน นี่ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
โอ้โฮ วิวงามแรง
ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 เนาะพี่น้องบางปะอินนครราชสีมาได้บ่าวทอง
อา
196 กิโลเมตรได้จากทางแยกต่างระดับบางปะอินนะในเขตพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้เป็น
ไปพูนไปโคราชพูนเนี่ย
เป็นร้อยเลยบ่
ฮะ
โอ้โฮ
เกือบ 200พู้นล่ะหม้อ
เกือบ 200เพชรร้อยสิบร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรบ่าวทอง
ป๊าดโธ่ พู้นน่ะ
ว้าว
ป้าพี่น้องเอ๋ยนะความอ่อนซ่อนนะฮะหลายๆเทือทีบาวโบมานะหลายๆเทือทีบาวโบเคยผ่านเนี่ยแต่บ่เคยมายืนตรงนี้จักเทือ
แม่น
อาจจะบางที่ไอ้ถนนก็ดีเนี่ย นี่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 
ดีดีทั้งสองฝั่งเลย เบิ่งตินี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งลูกศรเนี่ยลูก้ศรพี่น้อง
นี่ โอ ยนี่
ถนน
ลูกศร
ลูกศรเนาะ
ทางด้านลุ่มเนาะ ก็ดีอยู่แล้วทุกคนเอ๊ย
ลูกศรนี่ อันนี้คือเลนนะที่ลูกศรนี่เป็นลูก
พู้นน่ะ มีหลายเลน
ฮะ
ศรเป็นเลนนะนี่
เล่นจังไดนี่เนี่ย
เอาเป็นทางไปทางมันนี่แหละ
เอาหามแซงบ่
เอาลูกศรตัวหนึ่งเป็นเลนหนึ่ง
โอ้จังไดเนาะ
รถ เอาเอาเด้
ใส่ใส่ฟังนี่ฟัง
เลนไปเลนมันนี่นี่
มีหลายเลนแรง
ฟังนี่มีบ่
ฮะ
เอาฟังนี่ฟังนี่
ฝั่งนี้บ่ฝั่งนี้ก็มีนี่
โอ้ฟังนี่ก็มีหน่อยเนาะ
มีลูกศร
มีลูกศร
หนึ่งสองสามสี่สี่เลนพู้น
สิไปทางซ้ายสิไปทางขวาเนาะ
โอ้
โอ้โฮ
แม่นเขาเฮ็ดคักอีหลีเฮ็ดลูกศร
คักแรงทุกคน
เอาจังซี่เอาเมื่อไว้บ้านได้บ่
เออ โอ้ยคันเอาเมือได้ก็อยากเอาเมือแล
โอ้ย
้ว
มันมีอีกหมองหนึงของสิพาจะไปเบิ้ง
อา
ถนนเส้นเดียวกันนี่แหละ
แม่นเด้
ไปสิพาจะไปเบิ้งพอแล้ววะ
ไปไป
ไป พี่น้องเอ้ยนะ
ไป
เดี๋ยวจะพาบ่าวท่องขี่รถไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งอีกจุดจุดหนึ่งที่บอกไว้เลยว่าบ่าวท่องจะบอกว่าโอ้โหยบ่าวโบเอ้ยนะฮะ
เพราะว่าเพราะว่าโดนเติบเด้บ่ได้มา
เอาไปใช้คือบ่ไหนมา
เอาคันเฮามาแต่ละเที่ยวมีแต่เฮาขึ้นทางด่วนเด้
ขึ้นข้างบนเนาะ
แม่นข้างบน แต่ว่าอยู่ข้างบนก็เห็นแม่น้ำเด้เห็นเขื่อน
เอาบ่ได้มาข้างล่าง แต่มื้อนี้ก็เลยอยากมาข้างล่างไว้
อาแต่ว่าอยู่บนอยู่ข้างบนบรรยากาศก็อีกแบบหนึ่งอยู่ข้างล่างอีกแบบหนึ่งโอ้ฝั่งนี้ก็มีคือกันลูกศร
มีเบิร์ดแต่นั่นลูกศร
เออ แต่แต่ว่าฝั่งนี้มีมีแต่สามสามสามเลนเว้ยฝั่งนั้นมีสี่ป๊าดโถคักดีก็เห็นลูกศร
คักบ่
เออ
เอ้าจะออนซ่อนลูกศรดิ
เอาลูกศร
ฮะ
คัก
ออนซ่อนลูกศรบ่
เออ
โอ้ก็สิว่าเจ้า
ปกติปกติเขาขีดใส่ไอ้ป้ายแม่นบ่
เออ
อันนี้เขาใส่ถนนเลย เป็นลูกศรอู้คัก
ออนซ่อนลูกศร
เอาคักอีหลีเด้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบาท่องออนซ่อนลูกศร
เออ คักอีหลี
ลูกศรบนถนนบ่สั่น
คักแรงทุกคน
นึกว่ามีแต่ในอยู่อยู่ในกรุงเทพ
อ๋อ
อยู่นี่ก็มีนี่แหม
อ๋อ
โอ้ยนอเจ้าเนาะมานี่มานี่ไอ้บ่พี่
เออ
โอ้โฮ
ผุ่นอยู่พี่กะหลายเนี่ยลูกศรเนี่ย
นี่ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็สาม โอ้ลูกศรนี่
หรือสัญญาณเขาเจ้าหลงทางบ่
เออ ลูกศรนี่หลายเด้เขาเฮ็ดเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดเว้ยหลายจุดอยู่
ไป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 เบิ่งไหม
ไปไป
เออ
เด้
พอสันบ่อ้าย
แม่นพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็
โอ้
สิได้ถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านะทุกคน
โอ้โฮ
ว่าสันบ่
แม่น
อัปเดตจังไดนี่
แต่ว่ามื้อนี้มากับบาโบเด้พี่น้องเอ๋ย
มาจังไดอ้าย
มาเวียงมางานคือเก่า
โอ้
แต่ตอนนี้ก็มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตมาลองกล้องใหม่พี่น้องเอ๋ยหลังจากหายหน้าหายตาหลายเดือน
บ่าวท้อง บ่าวท้องซื้อกล้องไหม
แม่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ว่าง่ายๆซะ
อื้อหือว่าได้เจ้านะบ่าวท้อง
หึ
เจ้าคืออ่อนซ่อนลูกศรถนนเจ้าเนี่ยนะ
เอ้าก็คิดว่ามันสิมีแต่ในกรุงเทพอยู่ลำตะคองยังมีนี่แหม
ลูกศรนี่นะ
เออ
โอ้โหเขาเรียกว่าจะสิเงือทางด่วนมาเงือลูกศร
เอ้า
อยู่บนท้องถนนมาดีไหม
ลูกศรอยู่นี่ก็มี แต่ว่ามีมันบ่มีหม้องเดียวเดะมีหลายหม้อง
บ่าวทองน่ารักเนาะ
โอ้ย
เดะนี่
เอาล่ะพี่น้องเอ๋ยนะหลัง
พู้น
โอ้โฮทุกคน
จากที่บ่าวท้องห่างหน้าหายตาไปหล่นไปอะไรไปใส่มา
มันบ่ได้ไปทางใดแหละก็อยู่หม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าอยู่สมุทรปราการคือเก่าแต่ว่า
เอา เอา
โทรศัพท์มัน
ไปเจอไทยไอ้
มันแตกโทรศัพท์แตก
หืมแตก เอา
แม่น
โทรศัพท์แตก เอา
บ่มีโทรศัพท์ถ่ายพี่น้องเอ๋ย
มื้อนี้ได้ตั้งใจมาลองกล่องไหม เอาจะลองแพนกล่องไปเบิ่งเสาเบิ่งจะเบิ่งเสาน่ะได้
แม่น นี่พี่น้องเอ๋ยนี่
เสาเลี้ยงกันใส่ลาอยู่ไอ้จักตอนนั่นจะว่านะโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะโอ้โห
เบิ่งเสานี่พี่น้องเอ๋ยแค่สมมุติอ่า
โอ้โฮ
ฮะ
อยู่แถวแถวแถวอ่าลำตะคองเด้นี่
ป๊า ด
เอา
เบิ่งเสาปู๊
อืม
เป็นยังไงจะคือออน
ย
พ่วงแบบใดจั่งสิแบบว่า
ซ่อน ตลอดเลยมื้อนี้คือออนซ่อนอีกแล้วออนซ่อนอีกแล้ว
คักแรงหั้นนะทุกคนเอ้ย
บ่ไปว่าออนซ่อนออนซ่อนเพราะว่าออนซ่อนหลายเพราะว่า
โอ้ ถนนเมืองไทยนี่เนาะ
ฮะ
ปกติ
สุดยอดเลย
เจ้าสิพาค่อยขึ้นไปข้างบนเด้
อ๋อวันนี้มาข้างล่าง
แต่ว่ามื้อนี้มาข้างล่างบ่ได้มาข้างล่างโดดเติบพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
แต่ว่าบรรยากาศก็ดีอยู่เด้
แสดงว่าเคยมาแล้ว
ถนนทางลุ่มก็แบบ
เคยมาเคยมาเคยมา
อื้อหือเจ้าเบิงนี่สะพานประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสะพานนะเนี่ย
ดีแรงนะทุกคน
อันนี้ทางลอยฟ้า
ทางลอยฟ้า
เออ
นี่แหละที่เพิ่นบอกว่ารถประเทศไทยบินได้
ทางลอยฟ้าถนนลอยฟ้า
อ่ะ
บ่ทอง
แมน
โมบินได้ยังไงเนี่ยคือไปข้างเทิงนะ
โอบินได้ยังไงอยู่อยู่กลางอากาศปุ๊
พวนกสิว่าบินได้เนาะ
ป๊า
เออก็บินได้แล้วอยู่กลางอากาศปุ๊
เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดทุกคน
โอ้
โอ
ยเบา
เก่ง
้ยพี่
โพดเบาโพย
หลาย
น้องเอ้ย
แล้วเบาทองกับเบาโบนี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะสิ่งที่เห็นกับหูสิ่งที่เห็นกับตาเนี่ยคันบ่ออกจากบ้านมากกับบ่เห็นแบบนี้
สุดยอดเลย
แมน
มีพี่น้องฟังลาวบ่ท่องตอนเขาไปประเทศลาวเด้บ่ท่องนะ
แม่นๆ
อ่า
เป็นหยังพวกเจ้าคือจังอ่อนซ่อนถนนประเทศไทยแท้
เอา
ว่าซั่นนะฮะ
สิบ่ให้ออนซ่อนจังไดนี่ก็เบิ่งตินี่พี่น้อง เบิ่งนำกันได้นี่
แนวแนวบ้านเราบ่มีแบบนี้เดะ
มัน
ฮะ
เราก็เลยออนซอนเนาะทุกคน
มันงามเลยก็สะอาดเลยก็แบบว่ามันนิ่มนวลนี่แหม
อืม บ่มีฝุ่น
กลับบ้านไปไปเบิ่งถนนบ้านบ่าวโบว่าถ้าโอ้สัมพอรอพวกเจ้าจึงอ่อนซ่อนถนนประเทศไทยจังซี่นี่เองเพิ่นว่า
อ่ะ อ่ะเอาก็จังซี่นี่แหละ
มื้อนี้ก็ได้มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยนะมือกงมือกรมือเก่ามือเดิมบ่าวท่องเคยมาแล้วมื้อนี้ก็เคยมาอีกเป็นหยังคืออ่อนซ่อนอีกแล้ว
พู้นน่ะ โอ้โฮ ว้าว
แต่ว่ามือเก่ามือก่อนก็แม่นทางเก่าทางเดิมก็แม่นแต่ว่ามัน
โอ้
มันจังได
คนละ คนละมือคนละวันที่คนละเวลาเด้
อื ม
มันอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเด้
เดี๋ยวก็สิพาจะลงไปข้างล่างได้บ่ที่เนี่ย
อ่าโอเคโอเค
ไปเบิ่งข้างล่างอีกไปสัมผัสความตื่นเต้นความอลังการด้านล่างอีกว่าเจ้า
ไปเบิ่งข้างล่าง อ่า
จะคิดเห็นแบบใด หลังจากที่อยู่บนสะพานลอยสูงใหญ่มือนี้ลงมาไกลด้านล่าง บอกเลยว่าว่าท่องจอนซ่อนคือจังบาโบออนซ่อนบ่เนาะนะพี่น้องเอ้ยนะจะหาหม่องจอดรถชีปลอดภัยซะก่อนเลยบ่ท่องเอ้ยจึงคอยพากันลงไปเนาะบ่าวท่องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยด้านหน้าของบาโบจะเป็นจุดจอดรถจุดพักรถได้บ่าวทอง
อ่า อ๋อจุดชมวิวว่ะ
อ๋อจะมองเห็น
โอ้โ
ชมวิว
ฝั่งด้าน
ฮ
เขื่อนลำตะคองให้
เขื่อนเขื่อนลำตะคอง
น้ำแห้งอีกได้ไหม
ว้าว
น้ำแห้งนี่น้ำแห้งได้บ่าวทอง
แม่นบ่น้ำแห้งบ่
อ๋อน้ำน้อยแต่ฝนตกแห้งคือน้ำน้อยวันนี้
ถนนแบบโค้งสวยม
เออ
บ่าวทองเอ้ย
าก
ฝนตกแห้งๆแต่ว่าน้ำน้อยโอ้ยมันก็บ่น้อยเด้
น้อยน้อยน้อยอ๋อน้อยน้อยบ่าวทองน้อย
ป๊าโธ่
โอ้โฮ
แต่ว่าอยู่ข้างบนนี่มันมันมันจะมี อ่า
มีอันไหน
อ่า เออบ่แม่นมี มันสิอีกบรรบรรยากาศ
มองเห็นบ่
บรรยากาศหนึ่งเด้ มันสิมองเห็น
โอ
อ่าน้ำแต่ว่าจอดบ่ได้แต่ว่าจอดบ่ได้
้ แต่ลงมาข้างล่างกสิบรรยากาศหนึ่งอีก
แม่น
เนาะจะสั่นเนาะ
แม่น
เจ้าเมืองมุมนี่เจ้าเบิงมุมนี่เบาทอง
ป๊าโถนี่มุมนี่พี่น้องเอ๋ย
โอ้โ
พี่น้องเอ๋ยพี่
โอ้โฮ
ห
น้องเอ๋ย
โอ้แบบเป็นค่อยลงทุก
ว่าแต่ปถึงยังเนาะตอนนี้เนาะบ่าวทองเนาะ
อ่า
คนเป็นเนิน
เฮ็ดอีหยังเนาะ
เบิ่งตีพี่น้องทางเทิงก็สิเป็นอ่าภูเขา
โอ้โฮวิวงามแรง
แล้วก็เห็นกังหัน
ต้นไม้ใบหญ้าแบบ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
อือสุดยอด
ขอยสิเว้าสู่จะฟังบ่ทองขอยสิเว้าสู่จะฟัง
ฮะ
มีมีประเทศข้างบ้านเพิ่นบอกว่า
โอ้ มีเห็นกังหันนำ
เพิ่นประกาศเป็นประเทศที่หลุดพ้นออกจากความยากจนแล้ว
อ่า
นะกระแสวันมีอยู่ไม่กินแล้ววะท่อง
มันก็แม่นแล้ว
อยากให้เป็นเบื้องนี่นะ
อ่า
นี่ประเทศกำลังพัฒนาเป็นแบบนี้
นี่แหละเขาจะเขาจึงเอิ้นว่าประเทศกำลังพัฒนา
นี่เด้ โอ้โห
เนี่ย
ว้าว
อันนี้ยังกำลังกำลังพัฒนานะ
พัฒนา
ยัง
โอ้โฮ
แล้วสิเป็นยังไงล่ะ
ขนาดนี้คันพัฒนาแล้วจะขนาดไหน
เมืองไทยสวยงาม
ไปมองนี่พี่น้องเอ้ย
อืม ถนนดีๆได้ไอ้เพิ่นก็ยังเฮ็ดใหม่บางทีโอ้คนละงึดเพิ่นเนี่ยนะ
เออ ถนนดีดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
นั่นนั่นนั่นนะ
ก่อสร้างอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ถนนดีๆเนี่ยทองเพิ่นก็ยังขุดออกหลุดออกเฮ็ดใหม่เจ้าเบิ่งนะเสเขาว่าจังได
เออ
ปรับปรุงไป
ส้ร้างอย่างดี
โพดโพประเทศไทย
เรื่อย ๆโอ้โฮ
ๆจึงไปเอาออกได้จังน้อยก็แหละเสียดายแห้ง
เอา บ่ทองไอ้เพิ่นเขาออกแล้วเด้จะบ่เห็นบ่น่ะ
โอ้โฮ
เออ
จะบ่เห็นบ่เห็นอยู่บ่
มันเห็นอย่างดีๆยังเอาออกอู้คนเสียดายแห้งดีเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่บางทีน่ะเบิ่งประเทศไทยเบิ่งเนี่ยทางดีๆเพิ่นยังหลุดออกเลยเฮ็ดใหม่เดี๋ยวข้อยสิพาจะไปเบิ่งอีก
เออ
หลายมองเพิ่นเอาแล้วมาขุดออกขุดออกนี่ไอ้แล้วมันก็เฮ็ดใหม่
เออ อ่า
จังซั่นในประเทศไทยบ่ทอง จังซั่นเด้
มันสะออนแห้งอีหลี
จังซั่นเด้ประเทศไทยนะออนซ่อนความด้อมความรวยเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดแบบเฮ็ดดีเพื่อประชาชนเพิ่นดีเด้
อ่า
นี่จะมองมุมนี้เนี่ย
ป๊าโถพี่น้องเอ้ย
อันนี้ต้องขอชื่นชมอีหลีเนาะ
มองเบิ่งมองเบิ่ง
อันนี้เป็นถนนเด้
เอาถนนตัวก็สิว่าอีหยังซะ
เป็นถนนเด้พี่น้อง
อือ
มันเป็นสนามฟุตบอลเนี่ยกับถนนก็คักนี่แหละ
เออ มันบ่แม่น R A I เด้นี่ ของแท้ของจริงเด้นี่
ห่วยคือว่าสั่นไผว่าไอ้
บ่ได้ตัดต่อเด้อนี่ของแท้เด้นี่
บ่ได้พาจะเว้า บ่ได้พาจะเว้าอ้ายคือว่าจังซั่นตัดต่อไผว่า
ฮะ เอา
ฮะ
ระยานเขาเจ้าว่าว่าเอาฮู้หมองอื่นน่ะมาตัดต่อมาตัดแปลเอาอันบ่แม่นเด้นี่
เอา เนาะสิตัด
ของแท้ของจริงเด้นี่
ตัดต่อได้แล้วได้จะกระเบิ่งเนี่ยผมเห็นอลังการขนาดนี้นะ
ของแท้เนาะทุกคน Thailand
อันนี้คืออยู่ลำตะคองเด้อทุก
โอ้โฮ
โอ
คน
โอ้
โอ้
เป็นช่วงลอยฟ้าพี่
โอ้โอ๊ย ๆๆ
แม่น
น้องเอ้ยนะ
ทุกคนเอ๊ย
มาจากทางแยกต่างระดับบางปะอิน
เบิ่งแหม
อ่า
นะ ไปสิสุดอยู่ที่โคราช
อ่า
เกือบ200กิโลเมตรเนี่ย
พูดนะ
จะว่ามันไกลบ่
โอ
โอ้
ยบ่ได้ไกลแท้
โอ้เพิ่นเฮ็ดเส้นใหม่เด้เพิ่นบ่ได้เอาเส้นเก่าเด้
้
อืม
เวลาไปทางด่วนเนี่ยเพิ่นสิสำรวจใหม่เด้สร้างแล้วก็ขยายเส้นทางเพื่อย่นระยะการเดินทางให้น้อยลง
อ่า
ให้เร็วขึ้น นี่ข้อยสิพาจะลงเบื้องข้างล่างนี่มุมมุมนี่
โอ้ คอยว่านะคอยว่านะ
หืม
ถ้าไอทางด่วนเขาเปิดยามใดเนี่ยโอ้ยก็ว่า อาจสิอาจอาจสิลงในจักหน่อยได้ทางข้างล่าง
จังได เพิ่นเปิดแล้วเด้บาโบก็ถือว่าพลาดโอกาสบ่ได้มาอัปเดต
อ่า
ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้
แล้วก็จักหน่อย
นี่
รถไฟความเร็วสูงก็สิเปิดอีกเนี่ยโอ้ยแห่งสิคักแล้วบาทนี่
นี่นี่นี่จะเรียกว่าเบิ่งนี่
ว้าวตัวนี้พี่น้องนี่
โอ้โฮมีแบบ มีบ่อนพักรถจุดพักรถเนาะ
เบิ่งเอานี่มองมองเขาเจ้าจอดรถด้วยนะมันพักรถพักรถด้วยนี่
เอาเอาเอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ว้
สุดยอด
มาเนี่ยเบิ่งนี่
าโถ
เลย
ไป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 
ไปไปไป
ไปเบิ่งกัน ไอ้ทองเบิ่งนี่ไอ้ทองไอ้ทองเบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่มุมนี่ไอ้ทองนี่ เห็นบ่เห็นบ่ข้างเทิงกับมีรถได้
โอ้ยสุดยอดอีหลีโคตร
ก็ยังสามสันหมดเลยเนี่ยหนึ่งเนี่ยสองเนี่ยสามเนี่ยจะเบิ่งเนี่ยอ่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือสิ่งที่บ่าวโบเองพาบ่าวทองมาเบิงนะฮะจากมุมนี้นะจะเห็นนี่เลยความอลังการของประเทศไทยอ่
เออ สามพูดแล้ว
โอ้โฮ
าบ่าวทองเอ๋ย
คักขนาด
เป็นจังได
โอ
ถามเดี๋ยวก่อนคัก้บ่
ยฮะ
คักบ่
คัก
ไม่คักเลยเฮ็ดจังไดล่ะ
คักแรง
คักอีหลี
คักจะก็เห็นแก่ตาจะเบิ่งเอาบ่ได้เด้บ้านเพิ่นหาบ่ไปเด้
เออ เบิ่งตีนี่พี่น้องนี่ เบิ่งเอานี่ ชั้นล่างชั้นบนคันอยู่ชั้นบนเนี่ยแฮ่งวิวดีแฮ่งวิวงามแล้วก็จะเห็นอ่าเขื่อนน้ำนำ
แหงวิวงาม มานี่มานี่แต่จะเห็นมานี่เบิ่งเคลื่อนน้ำเดี๋ยวท้องมาเบิ่งนี่ก่อน
ป๊าโถพี่น้อง
อ่าพาบ่ท้องมาเบิ่งเคลื่อนน้ำตรงนี้นี่นี่นี่เคลื่อนน้ำเนี่ยท้องนี่จะเห็นแนวรถไฟเด้บ่ท้อง
เออ
รถไฟความเร็วสูงเนี่ย
ป๊าโถพี่น้อง
โอ้โฮ
พูดใกล้ๆพุ่นน่ะ
เบิ่งพี่น้องเอ๋ยบ่าวทองพาทุกคนมามาชมเบิ่งเนาะบรรยากาศ
โอ้โฮ
อันนี้คืออ่า
อือฮึ
เขื่อนลำตะคองนะทุกคนทุกเป็นเห็นเสาบ่พี่น้องเห็นเสาบ่
เจ้าเห็นบ่ไอ้นั่นเสาเลยนะเป็นเสาทางรถไฟความเร็วเนี่ยบ่ท้องเนี่ย
ว้าว
ป๊าโถ
อืม
เห็นบ่
โอ้
นี่แหละเนาะ Thailand
จากเสาเนี่ยบ่ท้องมาเบิ่งพี่
ได้ขี่อ่ารถไฟความเร็วสูงอีก
โอ้โฮ
วนบ่ท้องเพิ่นทาย
แล้วพุ่น โอ้ยทุกคน
เพิ่นทาย
อันนี้อยู่ชั้นล่างนะทุกคน
ย้อนซ่อนเด้
คันอยู่บนทางด่วนนี่แฮงสิงาม
บ่ท้องเบิ่งดิบ่ท้องนี่คือความสะดวกสบายศาลาที่จอดรถก็มีบ่ท้องประเทศไทยเพื่อประชาชนเพิ่นเด้เนี่ย
เออ ก็ยังว่าอยู่มีหม่องจอดรถหม่องพักรถ
โอ้โห
เบิ่งเต้นี่
ธรรมดาบ่จะว่า
มันบ่แม่นธรรมดาเลยนี่
ไทยแลนด์เนี่ยท้องนี่
นี่แหละเขาเรียกว่าไทยแลนด์นี่ของแท้นี่ของจริงนี่เบิ่งเอานี่
ว้าว Thailand
มีหม่องจอดรถมีศาลาให้พร้อม
คอยถามแน่เจ้าอันซ่อนอีหลีหรืออันซ่อนอีเหลินนี่เนี่ย
เอาบ่บ่แม่นออนซ่อนเล่นได้ออนซ่อนอีหลีนั่นเลยออนซ่อนอีหลีนี่เบิ่งนี่ศาลาก็ยังมีนี่ มีศาลาให้พัก เวลาฝนตกก็บ่เปียก นี่พัก
เนี่ย
พูน
อายไประวังรถไป เอาพี่น้องเอ้ยนะวันนี้ก็ที่ว่าภาพมาท่องมาเบิงนะความอลังการนะหลังจากที่บาโบเองก็เดินทางมาแต่สมุทรปราการเนาะพี่น้องวันนี้ก็ได้เห็นกับผู้กับตานะของจริงของแท้ประเทศไทยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ไทยแลนด์
Thailand สุดยอดเลยเนาะ
ปอท่อง
ฮะ
นี่แหละเนาะทุกคน ว้าว Thailand ของแท้ของจริง เฮ็ดแท้ทำจริง เฮ็ดได้ยิ่งใหญ่อลังการ เฮ็ดได้ถึงที่สุด เมืองไทยทุกคน โอ้โฮ ว้าว เนาะทุกคน สาววอนเห็นถนนเมืองไทยเทื่อใดก็แบบว่า ว้าวตลอดทุกคน อดบ่ได้ อดใจบ่ได้ทุกคนเอ๊ยเนาะ เพราะว่าเราบ่เคยเห็น บ้านเราบ่เคยมีแบบนี้ เราก็เลยเห็นแล้วเราทึ่ง เราว้าว ที่ทึ่งที่สุดก็คือถนนทุกคนเอ้ย สาววอนไปเมืองไทย ไปกรุงเทพเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน ไปแล้วแบบ ว้าว ถนนนี่คืออันดับหนึ่งเลย ว้าวอีหลีทุกคนเอ้ย มันแบบเห็นแล้วมัน โอ้โฮ นะ คือตามคลิปเลย แบบเราบ่ช่างสิบรรยายบ่ช่างสิเว้าเนาะทุกคนเนาะ แล้วที่สำคัญเนาะถนนแบบว่ายังบ่ได้เพหลายหั้นนะ เพิ่นก็แปลงแล้วทุกคน เพิ่นก็ดุดออกแล้วก็แปลง ก็ตามคลิปเลย ตามนั้นเลยทุกคนเอ้ย เมืองไทยเพิ่นพัฒนาตลอด เพิ่นบ่หยุดนิ่ง เพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆ นั่นแหละเนาะทุกคน นี่คือเมืองไทยเนาะ ประเทศไทยเนาะ Thailand เนาะทุกคนที่สาววอนแบบบอกว่า ว้าว thailand ก็เพราะว่าแบบนี้แหละ ทุกคนเห็นถนนเทื่อใดก็แบบว่า โอ้โฮ ใจละลาย สุดยอดเลย อันนี้ต้องชื่นชมคนไทยเนาะที่เฮ็ดได้แบบนี้ เนาะ อะ นั่นแหละตามคลิปเลยเนาะ สาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe สาววอนแหน่เด้อ สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support สาววอน อยากให้กำลังใจสาววอน ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย.